นี่ครับจาก บ้านคูซอนอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ Newtech Tractor สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาดูการไถกลบตอฟางนะครับ กับรถ Newtech Tractor ที่พานส่งใหม่ที่ บ้านคูซอนอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ ที่นี่ก็จะ เป็นที่นาของคุณวีระนะครับ เจ้าของรถนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีเพิ่งเก็บเกี่ยว กันใหม่นะครับ ก็จะมีตอฟางค่อนข้างเยอะครับ นายช่างสำเริงก็เลยปรับการใช้ผานจากผาน 3 เป็นผาน 2 เราจะสังเกตว่าผานเนี่ยเราสามารถถอดเป็นผานเดียวได้นะครับ ถ้ามีการหอบฟาง ขึ้นมานะครับ แต่จะ นี้เราจะเห็นการทำงานนะครับ ทุกครั้งเราก็จะ ให้เห็นว่านะครับนี่คือการไถนะครับ ในที่ศรีสะเกษนะครับ หลายท่านที่เป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษและใกล้เคียงก็จะได้ทราบว่า พื้นที่นี้ก็มีรถของเราแล้วนะครับ <coughs> ถ้ามีการหอบแบบนี้นะครับ ช่างสำเริงก็จะปรับอันนี้สดๆเลยครับ เพื่อให้การใช้งานนะครับ ได้เหมาะสมกับพื้นที่มากขึ้นครับ ขอบคุณสำหรับ 5 ท่านที่เข้ามาดูนะครับ ถ้าหอบแบบนี้เราก็ นะฮะเราจะเห็นว่าการกดเราใช้ระบบไฮดรอลิก และก็มีแรงกดจากการออกแบบนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็ไถกลบ ในเครื่องขนาด 15 แรงครึ่งนะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวประมาณ 800 กิโลกรัมนะครับ ถ่ายตามให้ดูเลยนะครับ ก็ Newtech Tractor ไม่ได้มีการถ่วงน้ำหนักใดๆนะครับ จะเห็นนะครับว่าทั้งหน้าทั้งหลังก็จะ เป็นตัวรถเลยนะครับ การที่ไม่ต้องถ่วงน้ำหนักเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถใช้เครื่องยนต์ได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างเครื่องยนต์ 15 แรงครึ่งก็สามารถ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมี ความอเนกประสงค์หลายอย่างอย่างที่คลิปเราให้ดูนะครับ นี่จะเห็นนะครับ เรากดลึกตื้นนะครับ ก็การจากการปรับขี้เมานะครับ ปรับผาน เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่ก่อนนะครับ โดยรอบนะครับก็จะเป็น ก็จะมีรถไถ ที่รู้จักกันนะครับสีส้มเหมือนกัน <laughs> ครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมาะกับเกษตรครอบครัวนะครับเราอยากทำเกษตรเองนะครับหลายท่านเริ่มกลับมาอยู่บ้านกันแล้วนะครับก็ อยากที่จะเห็น ที่นาพลิกฟื้นผืนที่นาของบรรพบุรุษนะครับอยากกลับมาทำอาชีพที่บ้านนะครับอยากมีเครื่องมือที่ เหมาะสมกับพื้นที่ของเรานะครับ10 ไร่20 ไร่30 ไร่40 ไร่50 ไร่ที่บรรพบุรุษให้มานะครับก็อยากจะมาลงมือทำเองไม่อยากจ้างแล้วก็ต้องหาเครื่องมือครับซึ่ง Newtech Tractor เนี่ยทำ เพื่อตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับเพราะว่า อยากให้ทุกท่านนะครับได้ ใช้เครื่องมือได้อย่างเหมาะสมเราออกแบบให้การใช้งานนะครับง่ายมีประสิทธิภาพสูงและก็ซ่อมบำรุงรักษาง่ายครับ จะเห็นคลิปเก่าๆนะครับที่เราไปหลายๆพื้นที่ไม่ว่าจะเป็น ที่เชียงรายล่าสุดนะครับที่ภูชีฟ้า ที่ทางใต้ที่สายบุรีปัตตานีใต้สุดเลยนะครับเหนือสุดและใต้สุด ตะวันตกสุดนะครับไซโยกกาญจนบุรีหรือตะวันออกสุดก็คือพิบูลมังสาหารอุบลราชธานีนะครับ และอย่างที่นี่ศรีสะเกษครับ เมืองคนดี ถิ่นหอมกระเทียม นะครับ ทุกพื้นที่เราผ่านมาก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาครับ อันนี้วิ่ง เกียร์เร็วขึ้นนะครับเป็นเกียร์2นะครับ ผมให้เดินดูอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะ ขอตัดเป็นคลิป แล้วติดตามดูคลิปเรื่อยๆนะครับของ Newtech Tractor ถ้าใครอยากจะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารก็กดไลค์ กดติดตามไว้นะครับในช่องของ YouTube Newtech Tractor แล้วก็มี Facebook เหมือนกันนะครับ Newtech Tractor นะครับคอยอัปเดตข่าวสาร ท่านที่สนใจนะครับ ข่าวดีสำหรับท่านที่สนใจ อยู่ที่ จังหวัดสกลนครและใกล้เคียงนะครับ ถ้าท่านทั้งสนใจทั้งสินเชื่อหรือสดหรือผ่อนนะครับติดต่อได้ที่ร้านรวมมิตรการค้านะครับในตัวเมืองสกลนครได้เลยนะครับ รวมมิตรการค้าสกลนครนะครับ สกลนครนครพนมมุกดาหารนะครับ ติดต่อได้ที่บริษัทรวมมิตรการค้าครับ เชื่อทั้งสดและผ่อนนะครับ แล้วก็ขอนแก่นนะครับบริเวณน้ำพองเขาสวนกวาง โซนอุบลรัตน์นะครับขอนแก่นโซนเหนือติดอุดรนะครับติดกาฬสินธุ์ จะถึงหนองกรุงศรีนะครับไปติดต่อที่ร้านเกษมสุขการเกษตรนะครับ ที่ น้ำพองครับขอนแก่น นะฮะ แล้วก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวคอยติดตามในช่อง YouTube Face แล้วก็ทุกสื่อเลยนะครับ ถ้าใครสนใจเงื่อนไขก็ลองโทรมาคุยกันได้นะครับผมหนุ่มวรพลก็ นี่ตอบนะครับถ้า คำถามที่ที่นาเป็นแบบไหนยังไงทำได้ไหมอยากคุยกับนายช่างสำเริงก็ได้เลยครับ โทรมาได้นะครับ 0615594626 ทั้งโทรและไลน์ได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับ10ท่านนะครับที่ดูอยู่ในช่อง YouTube นะครับ มีการหอบขึ้นมานะครับก็ อันนี้เราใส่เป็นผาน2นะครับ ถอดใบผาน1ผานนะครับ เราจะเห็นนะครับว่า ในตัวรถนะครับไม่ได้มีการถ่วงน้ำหนักใดๆนะครับ การควบคุม control นะครับ ถึงจะอยู่ในที่พื้นนาที่พื้นที่ ไม่สม่ำเสมอนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ทุรกันดารเนี่ย เราก็ขับได้ง่ายขับครั้งแรกนะครับเจ้าของพื้นที่นี้ก็นะครับขับรถแทรกเตอร์ครั้งแรกเลยครับ ก็ขับง่ายเพราะว่าเป็นพวงมาลัย power นะครับ เราให้ดูขี้ไถสวยๆนะครับ ให้ดู ไถกบไปเลย เห็นไหมครับ ไม่ต้องมีแรงกดไม่ต้องมี ถ่วงผานใดๆครับ ให้ดูกันสดๆตรงนี้เลยนะครับที่ บ้านคูซอนอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับสองตายาย ทำไปเรื่อยๆนะครับสองตายายมีเครื่องมือรถแทรกเตอร์1คันให้อเนกประสงค์นะครับ ราคาเหมาะสมนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับอุปกรณ์พื้นฐาน นะครับ พวงมาลัย power นะครับ ไฮดรอลิกหน้าหลังนะครับมีหลังคาไฟเบอร์กลาสระบบความปลอดภัยไฟเลี้ยวไฟเบรก ไฟฉุกเฉินนะครับกระจกมองหลัง นะฮะ มีล้อนะครับนี่ถ้าเป็นนาที่มีความสมบุกสมบันก็แนะนำเป็นล้อขนาด24นิ้วนะครับ กระทะล้อ24นิ้วเป็นยางแล้วก็มีล้อเหล็กข้าง อุปกรณ์มี ผานดันหน้าหรือใบดันหน้านะครับ แล้วก็มี ผาน3จานนะครับ แล้วเราให้ตะขอหลัง ซึ่งเป็นตะขออเนกประสงค์นะครับสามารถที่จะเอามาติดตั้งอุปกรณ์อื่นๆเช่นเอาใบดันหน้ามาติดด้านหลัง เอาขลุบมาติดได้นะครับตรงนี้นะครับที่จะไว้ หรือลูกทุบนะครับตีดิน นะแล้วก็ เครื่องยนต์ใช้เป็นเครื่องยนต์คูโบต้า15แรงครึ่งของรุ่นใหม่ ZT นะครับที่ใช้คูโบต้าเพราะว่าการรับประกันคุณภาพนะครับถึง3ปี ก็คูโบต้าก็ดูแลกับเราดีมากเลยนะครับต้องขอบคุณคูโบต้าด้วย สำหรับการดูแลที่ดีครับ และตัวรถนะครับ อุปกรณ์ ใจหัวใจหลักก็คือห้องเกียร์ที่มีความทนทานสูงเนี่ย แล้วก็เฟรมเนี่ยเรารับประกัน1ปี ไม่ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตนะครับ เดี๋ยว ไลฟ์สดอยู่พ่อ
ฮะ
สวัสดีก่อน
ฮะ
ไลฟ์สดไลฟ์สด
สวัสดีครับเดี๋ยวก่อนครับตั้งฐานนิด
โอเคคุณพ่อตั้งผานนะครับก็นะครับ นี่60กว่าจะ70แล้วนะครับก็ยังแข็งแรงนะครับทำงานอยู่นะครับก็มีความฝันแล้วก็อยากให้เกษตรกรนะครับได้ใช้เครื่องมือเครื่องจักรที่เหมาะสมราคาเหมาะสมครับในช่างสำเริงทำมา30กว่าปีแล้วครับกับเครื่องมือหนักนี่ก็50ปี นะครับ โอเคงั้นขอบคุณมากเลยครับ เดี๋ยวมาดูใหม่นะครับ